สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันใหม่นะฮะในหะดีษที่ 10 จากบรรดาหะดีษอัรบะอีนนะวะวีที่อิหม่ามนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้ทำการบันทึกเอาไว้ได้ทำการเลือกทำการคัดสรรหะดีษที่เป็นประโยชน์กับประชาชาตินี้เอามาใช้นะหะดีษที่10อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกาลกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะฏอยยิบุนลายักบะลุอิลลาฏอยยิบันวะอินนัลลอฮะอะมะรัลมุอ์มินีนบิมาอะมะรบิฮิลมุรสลีนฟะกาลยาอัยยูฮัรรุซุลกุลูมินัตฏอยยิบาติวะอ์มะลูศอลิฮา วะกาลยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุลูมินฏอยยิบาติมาเราะซักนากุมซุมมะซะกะรัรรจุลยุตีลุสซะฟะรอัชอะซะอักบะรยะมุดดุยะดัยฮิอิลัสสมายาร็อบยาร็อบวะมัฏอะมุฮุฮะรามุนวะมัชรบุฮุฮะรามุนวะกุซิยะบิลฮะรามฟะอันนายุสตะจาบุลิซาลิกรอวาฮุมุสลิมนะหะดีษได้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมซึ่งเป็นหนึ่งใน บรรดาอิมมะทั้ง4ที่ได้ทำการบันทึกหะดีษแล้วก็เป็นหนึ่งใน2นักวิชาการหะดีษที่ทำการบันทึกหะดีษซอฮีฮ์และเป็นที่ยอมรับนะ ของบรรดาอุลามะ หะดีษนี้เช่นเคยนะฮะรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุที่ท่านมีชื่อว่าอับดุลเราะห์มานบินซัครอัดดาวซีท่านได้บอกว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอินนัลลอฮะตะอาลาฏอยยิบุน ลายักบะลุอิลลาฏอยยิบันแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ฏอยยิบ นะก็คือเป็นผู้ที่ดี นะซึ่งฏอยยิบเนี่ยตรงกันข้ามกับอัลคอบีซ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่ดีลายักบะลุอิลลาฏอยยิบันและอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่รับนอกจากสิ่งที่ดีๆเท่านั้นหมายความว่าเวลาที่เราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เราดูให้เรารู้เลยว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ดี และพระองค์จะไม่รับสิ่งที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการที่เราจะรู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งนั้นไม่ดีเนี่ยก็คืออะไรฮะก็คือเอามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำการบอกกับพวกเรา ว่าอินนัลลอฮะอะมะรัลมุอ์มินีนบิมาอะมะรบิฮิลมุรสลีน และแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ใช้บรรดามุมิน เหมือนดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้บรรดารอซูลคืออัลลอฮฺใช้บรรดาปุถุชนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยใช้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยสั่งให้ปฏิบัติอะไรก็เหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งให้บรรดารอซูลทำการปฏิบัตินั่นแหละหมายความว่าเราไม่ต้อง มาคิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เราปฏิบัติในสิ่งที่ให้บรรดานบีปฏิบัติเพราะนบีก็คือบรรดามนุษย์เหมือนกับเรา อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าพระองค์ได้ใช้บรรดามุมินเนี่ยใช้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยก็ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้ให้บรรดารอซูลปฏิบัติ ตรงนี้เนี่ยแค่ประโยคตรงนี้นะให้เราได้เห็นได้ว่าในศาสนาอิสลามในหลักการอิสลามเนี่ยในการปฏิบัติของอิสลามไม่มีการแบ่งแยกว่าตรงนี้นักบุญปฏิบัติ คนไม่ใช่นักบุญไม่ต้องปฏิบัติตรงนี้บาทหลวงปฏิบัติอิสลามไม่มีคำว่านักบุญตรงนี้สิ่งหนึ่งที่เราได้ผิดเพี้ยนมาจากศาสนาอื่น ก็คืออะไรฮะการมีบาทหลวงการมีนักบุญ ของเราก็เลยมีความเข้าใจกันว่าเราต้องมีโตละแบหรือเปล่าที่ให้มาทำการปฏิบัติในบางสิ่งแต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กล่าวในหะดีษบทนี้นะว่า วะอินนัลลอฮะอัมรัลมุมินีนบิมาอัมรบิฮิลมุรสลีนและอัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้บรรดามุมินก็ด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้บรรดารอซูลนั่นแหละ แสดงว่าบรรดารอซูลได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติอะไรเนี่ย บรรดาผู้ที่มีศรัทธาก็ต้องมีการปฏิบัติ ในสิ่งนั้นๆฟะกอลและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการอ่านอายะห์ที่ว่ายาอัยยูฮัรรุซุลกุลูมินัตฏอยยิบาติวะอ์มะลูศอลิฮา โอ้บรรดารอซูลเอ๋ย พวกเจ้าทั้งหลายจงกินจากสิ่งที่ดีๆวะอ์มะลูศอลิฮาและพวกเจ้าทั้งหลายก็จงปฏิบัติ สิ่งที่ดีงาม นะก็คือโอ้บรรดารอซูลพวกเจ้าทั้งหลายจงกินจากสิ่งที่ดีงามแล้วก็จงปฏิบัติแต่ความดีงามตรงนี้ในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องของการกินว่าพระองค์ได้สั่งบรรดารอซูลว่าให้กินทั้งสิ่งที่ดีๆทีนี้มาดูคำสั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งบรรดาผู้ที่มีศรัทธาบ้างว่า วะกอละตะอาลายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุลูมินฏอยยิบาติมาเราะซักนากุมและพระองค์ก็ได้บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายก็จงกินจากสิ่งที่ดีๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าที่เราได้ให้เป็นริสกีกับพวกเจ้า ท่านนบีได้บอกว่าอัลลอฮ์ใช้บรรดารอซูลก็เหมือนกับสิ่งอัลลอฮ์ใช้บรรดามุมินก็คือสิ่งเดียวกับที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ใช้บรรดารอซูลแล้วท่านนบีก็ได้ยกอายะห์กุรอานอายะห์ที่ว่า โอ้บรรดารอซูลจงกินจากสิ่งที่ดีๆและจงปฏิบัติ อามันที่ดีงามแล้วก็บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ใช้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงกินจากสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพของพวกเขาคำสั่ง บรรดารอซูลก็โดนสั่งให้กิน ในสิ่งที่ดีงาม แล้วสั่งให้ปฏิบัติด้วยบรรดาผู้ที่เป็นมุมินผู้ที่มีศรัทธาก็มีคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาทำการ กินในสิ่งที่ดีๆแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำการกล่าวถึง สาเหตุในการตอบรับดุอา แล้วกล่าวให้เราเห็นว่าเรื่องของการกินของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากซุมมะซะกะรัรรจุล ยุตีลุสซะฟัร อัชอะซะอักบัรต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวถึงชายคนหนึ่ง เดินทางอย่างยาวไกลคือหนึ่งในสาเหตุของการตอบรับดุอาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คืออะไรฮะคนเดินทางอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนเดินทางอัชอาซะ ผมก็ยุ่ง ผมเผ้าเนี่ยรุงรังอักบัรมีฝุ่น หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เดินทางจริงๆ แต่ว่า สิ่งที่เขาปฏิบัติก็คืออะไรฮะยามุดดุยาไดฮิอิลัสสมานะยาร็อบยาร็อบ เขาได้มีการชูมือขึ้นสู่ฟากฟ้าแล้วก็บอกว่ายาร็อบโอ้ผู้อภิบาลของฉันโอ้ผู้อภิบาลของฉัน ตรงนี้ท่านนบีกำลังบอกให้เราได้รู้ว่าชายคนนี้เนี่ยมีสาเหตุในการตอบรับดุอาเยอะมากหนึ่งเป็นคนเดินทาง สองเป็นคนที่ผม มีสัญลักษณ์แห่งการเดินทางแล้วก็สามเป็นคนที่ ยกมือขอดุอา แล้วหะดีษนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการยกมือขอดุอานั้นเป็นหนึ่งในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อยู่ที่ว่าเวลาไหนที่เราควรจะยกเวลาไหนที่เราไม่ควรยกเวลาไหนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยยกประเด็นที่เป็นปัญหาของเราก็คือนะฮะการยกมือขอดุอาหลังละหมาด ฟัรดู5เวลา เพราะอะไรเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยยกมือเลย ท่านนบีละหมาดเสร็จท่านนบีหันมาหาซอฮาบะห์แล้วบางทีท่านนบีก็สอนบางทีท่านนบีกล่าวซิกรุลลอฮ์บางทีท่านนบีก็ทำการกล่าวอิสติฆฟาร์กล่าวดุอาต่างๆแต่ไม่เคยมีรายงานว่าท่านนบียกมือขอดุอาหลังละหมาดฟัรดูเพราะฉะนั้นการที่เราจะวางกฎเกณฑ์ว่าเวลาละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วเราจะต้องยกมือขอดุอาในทุกเวลาละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนเวลาที่เราอยากจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในเวลาใดก็ตามมีสุนนะห์ให้เราทำการยกมือนะด้วยกับหะดีษอย่างมากมายนักวิชาการบางท่านบอกว่าเป็นหะดีษที่มุตะวาติรบางท่านบอกว่ามีหะดีษเรื่องการส่งเสริมการยกมือขอดุอาเนี่ยมากกว่า200หะดีษ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยมีทั้งการยกมือขอดุอามีทั้งการเป็นคนเดินทางแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในความต้องการแต่สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราก็คืออะไรฮะ สิ่งที่มาทำให้ดุอาของเขาไม่ถูกตอบรับ ก็คือวะมะตออามูฮูฮารอม อาหารของเขาก็เป็นอาหารที่ฮารอม วะมัชรอบูฮูฮารอมแล้วเครื่องดื่มของเขาก็เป็นเครื่องดื่มที่ฮารอมวะกุซียบิลฮารอมและเขาก็ปะปนไปด้วยกับสิ่งที่เป็นของฮารอมฟะอันนายุสตะจาบุละลิซาลิก แล้วจะถูกตอบรับได้อย่างไร ตรงนี้ เราได้เห็นว่ามัชรอบูฮูฮารอม มัตอามูฮูฮารอมอาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารที่ฮารอมการที่อาหารเป็นอาหารที่ฮารอมเนี่ยพี่น้องไม่ได้หมายความว่าเขากินหมูเสมอไปเขากินอาหารที่เป็นอาหารที่มีสิ่งปนเปื้อนเสมอไปแต่อาหารที่เป็นของฮารอมเนี่ยคืออะไรฮะคือหลักๆเลยก็คือการที่เราไปโกงกินเงินของคนอื่นเข้ามา แล้วเราก็เอามาซื้ออาหารกินการที่เราไปปล้นคนอื่นเข้ามาและสิ่งที่เราเอามากินก็กลายเป็นของฮารอมแล้วบวกกับถ้าหากว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยในตัวของอาหารเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามก็ยิ่งเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราได้เห็นสองประเด็นหนึ่งในตัวอาหารเลยเนี่ยต้องเป็นอาหารที่มีฮาลาลสองสิ่งที่เรานำมาในการซื้อปัจจัยยังชีพในการซื้ออาหารเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เป็นของฮาลาล วะมัชรบูฮารอมแล้วก็เครื่องดื่มของเขาก็ฮารอม ปนอยู่กับเรื่องของสิ่งที่เป็นของฮารอมฟะอันนายุสตะจาบุลิดาลิกแล้วถามว่าเขาจะได้รับการตอบรับในการขอดุอาของเขาได้อย่างไรหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับดุอาได้ยังไงทั้งที่ อะไรฮะ อาหารก็เป็นของฮารอม แล้วก็เครื่องดื่มก็เป็นของฮารอมเครื่องดื่มก็เหมือนกันนะฮะว่าให้เราดูว่าเครื่องดื่มเนี่ย สิ่งที่เรากินเข้าไปก็เป็นสิ่งที่ต้องสิ่งที่เราดื่มเข้าไปก็ต้องฮาลาลหรือปัจจัยที่เราจะเอามา ซื้อเครื่องดื่มก็ต้องเป็นของฮาลาล หลายๆคนเวลาที่เราพูดคุยถึงเรื่องอาหารฮาลาลเนี่ยเรามักจะเข้าใจแต่เพียงการวิเคราะห์ตัวอาหาร ว่าอาหารนั้นเนี่ยต้องฮาลาลต้องนั้นต้องแบบนี้แล้วเราก็ลืมวิเคราะห์ไปว่า เงินที่เราเอามาใช้ซื้ออาหารเนี่ย เป็นเงินฮาลาลหรือเงินฮารอมเราโกงเขาไหมเรากินดอกเบี้ยไหมเราได้ไปฉ้อโกงใครเขาไหมหรือว่าเราเอาเงินนี้เนี่ยมาจากไหนวะ กุซิยะบิลฮารอมแล้วเขาก็ อะไรฮะมีเจริญเติบโตขึ้นมาปะปนกับสิ่งที่เป็นของฮารอมฟันนายุสตะจาบุละเป็นคำถามนะว่าฟันนายุสตะจาบุลิดาลิกแล้วมันจะถูกตอบรับได้ยังไง สาเหตุของการตอบรับดุอาก็มี แต่ว่าการปะปนอยู่กับสิ่งที่เป็นของฮารอมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนักกว่า นะฮะ สิ่งที่เราได้จากหะดีษบทนี้เนี่ย ก็คือประการที่หนึ่งหนึ่งในนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัตฏอยยิบ นะ ประการต่อมาประการที่สองก็คืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงสมบูรณ์แบบ ในเรื่องซาตของพระองค์ซิฟัตของพระองค์แล้วก็การปฏิบัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สามนะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นไม่ได้มีความต้องการอะไรจากมนุษย์ หมายความว่าการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ บอกกับเราให้เรารู้ว่าพระองค์หรือท่านนบีได้บอกกับเราให้เรารู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะไม่รับอะไรนอกจากของดีๆเท่านั้นหมายความว่าพระองค์ไม่ได้มีความต้องการอะไรว่า ในสิ่งที่มนุษย์จะให้กับพระองค์แต่พระองค์จะรับแต่สิ่งที่เป็นของดีๆเท่านั้น นะ ประการต่อมานะสิ่งที่เราได้จากหะดีษบทนี้ก็คือบรรดารอซูลก็ ต้องปฏิบัติตามคำสั่ง แล้วก็ต้องยับยั้งตัวเองจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นบรรดารอซูลถือเลือกเฟ้นมาจากบรรดานบีบรรดานบีเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลือกเฟ้นมาจากบรรดาสามัญชนธรรมดานั่นแหละ ประการต่อมาก็คือการที่เราจำเป็นจะต้อง ขอบคุณเนี่ยมาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราด้วยกับอะไรฮะด้วยกับ การปฏิบัติอามัลที่สอนและ ประการต่อมา ส่งเสริมการหาสาเหตุในที่ทำให้ดุอาของเราเนี่ยถูกตอบรับเช่นหนึ่งก็คือการเดินทางนะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ดุอาเราถูกตอบรับแล้วการยกมือ ยกมือในการขอดุอาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นสาเหตุในการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการ ตอบรับดุอาของเรานะและดังที่เราได้คุยกันไปนะว่าในเรื่องการยกมือขอดุอาเนี่ยก็มีอยู่3รูปแบบหนึ่งก็คือการยกมือ นะ เป็นประจำในเรื่องนั้นหรือว่า2คือการที่เราไม่ยกเป็นประจำและประการที่3ก็คือ มะญานมัฟตัวก็คือเราสามารถจะยกก็ได้ไม่ยกก็ได้นะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมเราให้เรายกเป็นประจำก็คือนะอย่างเช่นในตอนดุอาขอฝน ในตอนที่เราได้ นะฮะ อยู่ที่วันอาราฟะห์ที่ทุ่งอาราฟะห์ในตอนที่เรา หลังจากขว้างเสาหินต้นที่1กับต้นที่2ในอายามตัชริกแล้วก็ ในตอนที่เราขึ้นบนภูเขาซอฟา และก็มารวะห์มีสุนนะห์ให้เรายกมือขอดุอาตามรูปแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราส่วนที่ที่ไม่มีการยกมือขอดุอาเนี่ยก็คือในตอนหลังละหมาดฟัรดู5เวลานะส่วน ในระยะเวลาในเวลาอื่นเนี่ยก็เป็นเวลาที่ให้เราสามารถที่จะทำการยกมือขอดุอาก็ได้หรือเราจะไม่ยกมือขอดุอาก็ได้นะครับอันนี้คือหนึ่งในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้เราได้เรียนรู้ถึง การขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพบกันใหม่นะฮะในหะดีษบทต่อไปสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม